ครับกราบสวัสดีครับผมไอ้เบิร์ดเขยอีสานนะครับวันนี้แอดมิน จะมา ให้ชม เป็นการ stream ไลฟ์สดครั้งแรกนะครับ ก็จะ ทดลองทดลอง stream ไลฟ์สดนะดูนะครับว่า ภาพเสียงคมชัดไหมครับ จะพามาดูวัตถุมงคลของครูบานะครับ รุ่นต่างๆที่ออกมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นของ เป็นรุ่นแรกของพระครูบานะครับรุ่น เต็มองค์นะครับ นี่นะครับ เต็มองค์รุ่นแรกของพระครูบา นะครับสร้าง รวมทุกเนื้อสร้าง สองพันห้าร้อย เหรียญนะครับ นะครับนี่ครับเป็นของพระครูบาสวยครับหน้าตาออกแบบมาได้เหมือนเลยทีเดียวครับ เป็นรุ่นแรกของพระครูบานะครับที่ออกมานะครับ สร้าง สองพันห้าร้อย เหรียญเท่านั้นนะครับรุ่นแรกของพระครูบาเต็มองค์นะครับสร้างมาพร้อมขุนแผนนะครับ ก็วันนี้ก็ มา stream ครั้งแรกนะครับ เอามาให้ชมกันครับ ดูครับรุ่นแรก ออกแบบสวยนะครับ ออกปีหกสามนะครับรุ่นหนึ่งวันที่สี่ตุลาปีหกสาม นะครับ รุ่นหนึ่งของพระครูบานะครับ ออกแบบได้สวยครับ ก็ ที่วัดไม่มีให้บูชานะครับก็หา หาบูชากันได้นะครับของพระครูบาดีทุกรุ่นนะครับ แล้วก็มี นี่นะครับ ขุนแผน ขุนแผนเนื้อผงครับ นี่เป็นขุนแผนเนื้อผงครับ ขุนแผนเนื้อผง นะครับ ขุนแผนเนื้อผง ดูครับ มีมีตะกรุดทองคำด้วยนะครับขุนแผนเนื้อผงเนี่ยมีตะกรุดทองคำด้วย มีอยู่สิบเก้า สิบเก้า สิบเก้าเหรียญหรือสิบเก้าองค์นี่แหละครับสำหรับขุนแผนเนื้อผงนะครับ หายากครับที่เป็นตะกรุดทองคำนะ ครับก็นี่ก็จะเป็นรุ่นต่างๆที่ของ ผู้บาออกมานะครับดูนะครับ อันนี้ก็เป็น เหรียญนำโชคนะครับเหรียญนี้ เหรียญนำโชคเหรียญนำโชครุ่นนี้ก็ออกมาที่วัดก็ก็ยังพอมีให้บูชาอยู่นะครับ ที่วัดยังพอให้มีบูชาอยู่สำหรับรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็ออกแบบมาสวยงามนะครับ ออกแบบมาสวยงาม เหรียญนำโชคนะครับนี่เรียกว่าเหรียญนำโชค ดูครับ ก็ออกแบบมาสวยครับ ก็ยังพอที่วัดยังพอมีให้บูชาก็ไปหาเช่าบูชากันได้นะครับที่วัด สำหรับรุ่นนี้ แล้วนี่ก็เป็นพระผงศิวลีผงเกศานะครับดูครับ พระผงเกศาเกศาจะมีอยู่ ติดอยู่ ติดอยู่ในนี้เลย ติดอยู่ ผสมเกศาไปในเนื้อผงนะครับพระศิวลี เรียกทรัพย์นะครับของพระครูบา ออกให้บูชา งาน กฐินนะครับในกฐินที่ระลึกสามัคคีปีหกหนึ่งนะครับ แล้วก็มี นี่นะครับ เหรียญรุ่นมีแล้วรวยนะครับ สร้าง สามพันสองร้อย เหรียญ เนื้อทองแดงรมดำสร้าง ห้าร้อย เหรียญนะครับ ก็ใคร อยากบูชาก็หาเช่าบูชากันได้นะครับ สำหรับวัตถุมงคลของครูบาไก่นะครับ ครับก็ นี่เป็นการทดลอง stream ครั้งแรกนะครับ การไลฟ์สด นี่เป็น อันนี้เป็นรวยเรื้อรังนะครับรวยเรื้อรังแม่น้ำหนึ่งสร้างถวายนะครับ ก็ที่วัดก็ยังมีให้บูชาอยู่นะครับ ทุกรุ่นมีประสบการณ์นะครับของครูบาเรื่อง โชคลาภคาดแคล้วนะครับ ด้านหลังยันก็ พุทโธนะครับ เป็นยันพุทโธ นะครับ ยันเถาะพุทโธ แล้วก็ มีไก่สองตัวนะครับ ก็ยังหาบูชากันได้นะครับ แล้วก็มี อ่า มีขุนแผน แผนเนื้อผงนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดู อันนี้ก็เป็น ขุนแผนเนื้อผงนะครับ ขุนแผนเนื้อผงหายากแล้วนะครับ ขุนแผนเนื้อผงออกมาพร้อมรุ่นหนึ่งนะครับ สวยงาม นะครับ ค่อนข้างออก ค่อนข้างสวย ดูครับ นี่เป็นข้างหลังเป็นพญาไก่ครับ ประสบการณ์ดีครับ นะ ใครอยากเช่าบูชาก็หาบูชากันได้นะครับ ตามกลุ่มตาม ลูกศิษย์ก็ยังพอมีให้บูชากันอยู่นะครับ แล้วก็มี จะมีพระกิ่งของพระครูบานะครับ ดูนะครับ พระกิ่ง พระกิ่งใหญ่ มีกิ่งเล็กแล้วก็กิ่งใหญ่นะครับ ของพระครูบา สวยเลยครับ ดูด้านจะมีต่อโค้ด ต่อโค้ดนี่น่าจะมีไม่เยอะนะครับ ต่อโค้ดมีน้อยมากนะครับ ต่อโค้ดมีน้อยมาก นะครับ ดูนะครับ โอเคนี่ก็เป็นพระคร่าวๆของ รุ่นต่างๆของพระครูบานะครับ มีเนื้อมีเนื้อรุ่นมีแล้วรวยจะมีเนื้อหลัก นี่นะครับ ก็จะมีหลาก หลากสีหลากรุ่นนะครับ นี่ก็เป็นรุ่นมีแล้วรวยเนื้อทองทิพย์นะครับลงยาจีวร ก็ออกแบบก็สวย ออกแบบก็สวย นะครับ ครับด้านหลังจะเป็นเลขพญานาคกดเป็นเลขแปดเป็นเลขมงคลนะครับ ก็เอามาให้ชมเป็นบางส่วนแล้วก็เป็นการทดลองไลฟ์ ครั้งแรกนะครับ ครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามฝาก กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ